ซึ่งในปกติแล้วอ่ะก็ควรจะทาน 1-2 กรัมต่อ 1 กิโลกรัมน้ำหนักตัว แล้วก็แต่ละคนก็ทานต่างกันเพราะว่าเด็กวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ควรจะได้รับโปรตีนที่แตกต่างกัน
อือฮึใช่จริงๆแล้วก็เงื่อนไขของสุขภาพแต่ละคนหรือแบบวัตถุประสงค์การทานโปรตีนหรือการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นการได้รับโปรตีนน่ะก็ต้องต่างกันด้วย
ถ้าเป็นผู้ป่วย โรคไตก็ควรจะได้รับโปรตีนที่น้อยหน่อยอย่างเช่นประมาณ 0.6 ถึง 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัวแล้วก็ถ้าเป็นผู้ป่วยมะเร็งก็จะต้องทานโปรตีนที่เยอะกว่าก็คือประมาณ 1.5 กรัมต่อ1น้ำหนักตัวแล้วก็ถ้าคนทั่วไปอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือประมาณ 1-2 กรัมต่อน้ำหนักตัววิธีการคำนวณก็คือเราอาจจะต้องดูก่อนว่าเราควรต้องได้รับโปรตีนเท่าไหร่
อืม
ต่อน้ำหนักตัวของเราอย่างเช่นที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือคนทั่วไป 1-2 กรัมต่อน้ำหนักตัวเราก็เอาตัวเลขตรงนั้นอะมาคูณน้ำหนักตัวของเราอย่างเช่นถ้าเราควรต้องรับโปรตีน1กรัม น้ำหนัก60ก็เอา1คูณ60ก็ควรได้รับโปรตีนประมาณ60กรัมต่อวันแต่ว่าโปรตีนตัวนี้ก็ควรจะต้องแบบดูด้วยนะว่า
อืม
เราทานอาหารในแต่ละวันเท่าไหร่เนาะอย่างเช่นถ้าโมทานอาหาร3มื้อ เราก็ต้องเอาตัวนี้ไปคำนวณด้วยว่าอันนี้เราได้เพียงพอแล้วหรือเปล่าแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าในแต่ละมื้ออาหารน่ะเราได้โปรตีนประมาณเท่าไหร่